มื้อนี้สิเปิดแบ่งปันหนีน้ำท่วมมาสั่นพ่อแล้วว่า สองโคมเนาะพ่อ
แม่น
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า 3 ปี บริการพี่น้องแบบ VIP เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ 0991577201 และ 0625846977 รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งควายงาม กลางทงหนีน้ำท่วม
แม่น
ครับมื้อนี้เขาอยู่กับคุณพ่อหยังครับ
ทวีศักดิ์ครับทวีศักดิ์สันดานครับ
พ่อทวีศักดิ์ อยู่บ้านใดคือพ่อ
บ้านหนองฉิมครับ
บ้านน้องซิมคือน้องคิม
หนองฉิม
ตำบลใดพ่อ
เขาไร่
ตำบลเขาไร่
ครับ
ตำบลพวกหาลางคนก็อ่านว่าเอียงก็ มันมีล้อเลียติตัวหนึงเขาไร่
เขาไร่
ตำบลเขาไร่ อำเภอใดคือพ่อ
เอ้าอยู่นี่มันอำเภอสารคามบ่หม่องนี้
โกสุมเนาะ
เออโกสม
โกสุมพิสัย
จังหวัดสารคาม
ครับจังหวัดมหาสารคามเขตติดต่อกับขอนแก่นเด้อพี่น้อง มาไก่อยู่ทั้งช่องมื้อนี้ มื้อนี้สิเปิดแบ่งปัน หนีน้ำท่วมมาสั่นพ่อแล้วว่า สองโคมเนาะพ่อ
แม่น
มาเบิ่งโคมแรกก่อนโคมแรกแล้วซื้อว่าแม่หยังพ่อ
แม่โนล่า
แม่โมล่าโมล่านี่โอ้หางลาม ความสูงเท่าไหร่พ่อ
146แต่ว่าเราบ่รับประกันเอาเป็น145ซะ
รับประกันไว้145เนาะ
ครับ
ลูกตัวแรกตัวเนี่ย
ครับตัวแรก
ลูกเพิ่นเป็นลูกตัวใดพ่อ
ลูกกลมครับลูกกลม
ลูกกลมโอ้มีอ่องคอเปิดแล้วอ่องชัดเจนเลยพี่น้อง
ครับ งามงามอยู่ครับลูกมัน
ครับ สูงก็สิเกือบ120แล้วนี่เนาะ
ครับประมาณ
หรือว่า 120แล้ว
ประมาณ120 120ขึ้นละ
ครับ คันวัดแล้วก็อยากตื่นตลับเม็ดแน่ แต่ว่าลูกเป็นยังไงลูก
ลูกเมียนะครับนี่ลูกเมีย งามอยู่ลูกมัน
ลูกแม่ วัดเบิ่งดูความสูงแล้วเท่าใด ตัวลูก116ความสูงอยู่116เด้อตัวลูก เป็นควายไทยแล้วพี่น้องแต่ตัวแม่เพิ่นก็มีอ่องเลยเด้พ่อนะ
มีอ่องมีอ่อง
ลูกตัวแรก ตอนนี้ท้องว่างบ่พ่อหรือ
ว่างว่างครับว่าง
ท้องว่างเนาะ
ครับ
แม่มูลากับลูก อ่องขาอ่องหยังมาเบิดแล้วล่ะพี่น้อง
มีครบมีครบครับ
แล้วหนีน้ำท่วมมาอยู่คลอง คลองเปิดคลองบ่มีน้ำบัด
น้ำท่วม
ฝายขาด <laughs> น้ำท่วมกับไอ้แล้งนี่เอาอันใดพ่อ
เอาแรงนะครับ
เอาแล้งเต
เอาแรงนะครับมันไปง่ายมาง่ายนะ
มาเอาไปเลี้ยงซอยแล้วเนี่ยพี่น้อง ขาดน้ำเลี้ยงอยู่เพราะว่าหังก็หนีมาจากอำเภอใดก็พ่อ
มาจากอำเภอเมียงขอนแก่นครับอำเภอเที่ยวใหญ่คุ้ยมา
น้ำท่วม โอ้ ครับราคาเดี๋ยวเปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
155,000ครับ
155,000
ครับ
ครับผมสูงกับ145เด้อพี่น้องเรารับประกันเลย ลูกก็เป็นไทยแล้วพี่น้องเป็นไทยเต็มแล้ว ราคานี่พร้อมส่งบ่พ่อหรือจั่งใด
ราคานี่ก็ขึ้นอยู่ครับ ขันว่าอันนั้นก็ ขันบ่ต่อก็ส่งได้แล้วครับขันต่อก็นั่นแหละ
จังบอกกันไหมเนาะ
จังบอกกันไหมครับ
ครับ เบอร์โทรศัพท์มีบ่พ่อ
เบอร์โทรศัพท์ผมก็มันจำเบอร์ของบ่ได้มาได้หรอครับ
เดี๋ยวค่อยลงไว้ท้ายคลิปเอาเนาะ
160,000
ครับมาพ่อกับโคมที่สอง แล้วซื้อว่าแม่อย่างพ่อ
แม่กำไรครับ
แม่กำไรกับลูก
ครับ
ลูกผู้เนาะ
ลูกผู้ครับลูกผู้งามลูกมันงาม
ลูกก็งาม
แน่นอนเลยขาวจันทร์พัน
ความสูงเท่าใดพ่อ
142ครับ
ความสูง142
ครับ
หรือมันสิหลายกว่านั้นบุนี่
<laughs> มันวัดเลย
แล้ววัดบ่ดีปานใดพี่น้องแต่ว่าประกันไว้เลยคือได้บุ142แล้ว
รับประกัน142อาจจะเกิน
ไว้แม่ลูกลูกผู้ บ่ย่านน้ำท่วมหรือพ่อเนี่ย หรือมันเบิดฝนแล้วก็
มันเบิดฝนแล้ว
น้ำมีหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง
มันแดดมันเบิดน้ำแล้วเบิดฝนแล้ว
อยู่ในคลองพี่ละ
เบิ่ง
นมซีเต้าครบ แม่กำไรกับลูก มีตำหนิหยังบ่พ่อ
มีหางขาดหน่อยนึงครับบอกกันตรงๆนี่หางเมียมัน
หางตัวใดพ่อ
หางมันอยากสั่นนิดหน่อย
โอ้ หางเราขาดหน่อยนึง
มันเหยียบกัน
แต่ว่าก็บ่นั่นดอกเนาะแต่ว่าหาง
บ่เสียหายหลายหรอก
มันเหี่ยนหน่อยนึง เป็นลูกตัวผู้ลูกนี่เป็นลูกตัวใดพ่อ
มันเป็นลูกมันก็บ่ อันปานใดแม้มันแบบมันมานำกันเลยนะมันก็นั่นว่าปานใด บ่นี่เป็นบ่รับประกันว่าพ่อมันตัวใดหรอก
ลูกกลมคือกัน
ลูกกลมเหมือนกัน
ครับ เป็นลูกมาตะกลมว่าซั่น บ่ได้ระบุ
แต่งาม ลูกมันแน่นอนเลย
ตัวแม่แล้วทับตัวใดไว้ก่อพ่อนี่
บักบังแปดริ้ว
ทับปังแปดริ้ว
แม่น
แต่ว่าบ่รับประกันท้อง
บ่รับประกัน แต่ว่า 2 เดือนแล้ว
ได้ 2 เดือนแล้วเนาะ
แม่น
ทรงคือบ่พ่อ นิ่งบ่
ทรงคืออยู่นั่นล่ะ ว่ามันสิติดอยู่ล่ะ จังใด
ครับ
แนวมันอยู่ในท้อง เฮาบ่รู้จักเนาะ
เอกสารมีครบเด้อพี่น้อง เสียเอกสารอยู่เทิงนี่ล่ะ เดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่ง ราคาเดี๋ยวพ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
165,000 ครับ
165,000
ครับ ต่อรองกันได้
ราคานี่ต่อรองนำพ่อได้คือเก่า อึดหญ้าหลายพี่น้อง แต่ปานนั้นก็บ่อ้วน <laughs> ไปบ่จ่อยปานใด อ้วนอยู่
รับรองอ้วนเด้อ อ้วนเด้อ สิมันยามเช้ามันบ่ได้กินหญ้าปานใดซื่อ
ครับ
ช่วงวันเต็มปานใด
สิบ่ติดเลยติ คันทรงสีตึงๆ อยู่
<laughs>
ครับ มักโคมใดก็กิ่งกลางมาหาพ่อเราได้ หรือว่าเทิงสองโคมนี่ก็ได้ คันสองโคมแล้วลดให้พิเศษอยู่ว่าซั่น มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง 140 กว่า
เนี่ย โก้ได้เลย
มีชื่อบ่พ่อ
งามเลยนี่ เอิ้นมันตั้งชื่อเอาเอง เอิ้นมันบักน้อย แต่ว่าจะใหญ่เด้อ เอิ้นน้อยเด้อ <laughs> เอิ้นบักน้อยเด้อ งามเลย
ครับ มักโคมใดก็กิ่งกลางมาหาพ่อเราได้
ตั้งชื่อบักน้อย
อ่องคอ
แต่ว่าตัวใหญ่ แต่ว่าตั้งชื่อน้อยเด้อ
ครับ เราเลี้ยงอยู่ในคลองพี้ล่ะพี่น้อง สั่นก็ไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ